น้องมีพัฒนาการที่ดีขึ้นค่ะ จริงๆ คือเริ่มคุยกันกับคุณพ่อตั้งแต่ตอนฝึกน้องค่ะ อยากให้น้องมีระเบียบวินัย รู้จักดูแลตัวเอง แล้วก็มีความรับผิดชอบใส่ใจอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็สามารถทำได้ดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ แล้วก็เราก็จะพยายามปลูกฝัง เราจะให้ค่าความตั้งใจของเขามากกว่าค่ะ จะบอกว่าถึงน้องจะแข่งกี่สนามแล้วน้องไม่เคยได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะไม่มายค่ะ เพราะว่าถือว่าน้องทำเต็มที่ตามความตั้งใจอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมาม่ารักหนูที่หนูตั้งใจมาม่าภูมิใจที่หนูมีความตั้งใจค่ะ
ก็ดีนะครับกีฬานี้ก็ฝึกให้น้องได้ออกกำลังกายหลักๆคืออยากให้เขาออกกำลังกายครับ
รู้แพ้รู้ชนะ
เสริมสร้างความ แข็งแกร่งให้กับร่างกายก็เห็นถึงผลต่างนะครับก่อนเล่นกับหลังเล่นต่างกันเยอะเลยครับ น้องน้องมีความกระฉับกระเฉง ครับ
แข็งแรงไม่ค่อยป่วยค่ะ
แข็งแรงครับไม่ค่อยป่วยเลยครับครับผม
เขาจะรู้จักแบบคิดแก้ปัญหาค่ะ เหมือนเวลาเข้าโค้งอย่างเงี้ย ถ้าเป็นโค้งหักศอกเป็นอะไรเงี้ย เขาจะมีการลากขาเบรกอะไรอย่างเงี้ย เหมือนพอเขาเล่นบ่อยๆอะค่ะ เขาจะเริ่มรู้ว่าตรงไหนควรจะปรับแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นกีฬาที่ดีค่ะ แล้วก็ถ้าเราเตรียมให้เขาพร้อมอะค่ะ มีอุปกรณ์ safety ที่เหมาะสม แล้วก็ น้องได้รับการดูแลแบบเราอยู่ดูแลเขาใกล้ชิดอย่างเงี้ยค่ะ เป็นกีฬาอย่างหนึ่งที่เสริมสร้างสายใยความผูกพันในครอบครัวได้ดีค่ะ แล้วก็น้องก็ดูแข็งแรงขึ้น อยากให้พ่อแม่ที่น้องยังไม่ได้รางวัลอะไร <laughs> เหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โฟกัสที่ความตั้งใจน้องนะคะ ให้กำลังใจเด็กกันเยอะๆนะคะ
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องพร้อมด้วยนะครับ